วันนี้ผมมีนัดรีวิวที่พัทยา ทุกครั้งที่ผมมาพัทยาผมจะต้องแวะที่เซเว่นทารา ทำไมน่ะหรอ ก็มันมีของกินเยอะ ผมชอบ ถูกปากดี อย่างวันเนี้ยก็จบด้วยเมนูใหม่ กะเพราขาหมูจ้า เป็นไงล่ะ รสชาติก็เข้มข้นดีนะ แต่ผมให้แค่เจ็ดคะแนนพอ จะมีก็ double choc ปั่นนี่แหละที่ผมให้สิบคะแนนทุกครั้งเลย พอกินกันเสร็จปั๊บ ผมก็ไปเดินเล่นที่ชายหาด ที่พัทยาตอนนี้ ทั้งทะเล หาดทราย เหมือนได้ถูกพักมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง และตอนนี้มันก็เหมือนกับมันพร้อมที่จะรับแขกอีกครั้ง พัทยาเหมือนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เอ๊ะ หรือว่าพัทยาก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่พวกเราต่างหากที่ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง พอผมเดินซึมซับบรรยากาศริมชายหาดเสร็จแล้ว สายมูเตลูอย่างผมก็ถือโอกาสไปไหว้ศาลซะหน่อย แล้วทีนี้เราก็ไปดูงานกันสวัสดีครับ ผมเบียร์จาก Thailand Mee Dee รีวิวบ้านและที่ดินนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่พัทยานะครับ ท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชมมาดูบ้านห้าหลังนะครับ ตั้งอยู่ในเนื้อที่ขนาด หก ไร่กับอีก หกสิบแปด ตารางวา บ้านแต่ละหลังนั้นเป็นแปลนเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแค่หลังเดียวนะ เพราะว่าที่เหลือมันจะเป็นแปลนเดียวกันหมดเลย ทุกหลังเป็นพูลวิลล่านะครับท่านผู้ชมบอกก่อนว่าเดิมทีเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาตั้งใจจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรร แต่ทีนี้ท่านเกิดปัญหาส่วนตัวนะครับ เป็นปัญหาส่วนตัวจริงๆเลยนะครับ ผมนั่งคุยกับท่านมาแล้ว ท่านก็เลยไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วก็เลยจะปล่อยขายนะครับ ที่นี่นี่ธนาคารประเมินให้อยู่ที่ หกสิบสาม ล้านบาทนะครับ แล้วก็รูปร่างที่ดินเนี่ยจริงๆทรงมันจะอ้วนๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม มันจะไม่ได้เป็นแหลมๆเหมือนกับที่ท่านผู้ชมเห็นจากภาพจากโดรนนะครับ ทีนี้ด้วยกฎหมายเมืองไทยมันกำหนดความสูงโดรนไว้ที่ เก้าสิบ เมตรเนี่ยครับ มันก็เลยจะเห็นทรงเป็นแหลมๆแบบนั้น เนื้อที่ของแต่ละหลังนั้นก็จะอยู่ที่ร้อยกว่าตารางวานะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในเลยแล้วกัน นี่นะครับ มันเป็นสระว่ายน้ำอย่างตรงนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนน้ำครับ ฝาท่อที่เปิดไว้นั้นคือแทงน้ำนะครับ แทงน้ำจะอยู่ฝังอยู่ใต้ดินนะครับ อ่า ทีนี้เราก็เข้ามาข้างใน พื้นที่ข้างในก็จะประมาณนี้ มี มีเนื้อที่กว้างขวางอยู่นะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มจากห้องนอนห้องแรกเลย ห้องนี้ยังไม่ใช่ห้อง master นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนที่ขนาดกลาง มี built-in ตู้เสื้อผ้าเอาไว้นะครับ หลังอื่นไม่ได้มีแอร์นะครับ ท่านผู้ชมจะมีแอร์แค่หลังนี้หลังเดียวนะครับ อีกสี่หลังไม่ได้มีแอร์ นะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำอันนี้ ก็จะมีแยกพื้นที่โซนเปียกโซนแห้งครับ น่าเสียดายตรงที่ไม่ได้มีการทำความสะอาดก่อนเนาะ ไม่งั้นน่าจะสวยเลยแหละ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องครัวกัน ห้องครัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี built-in เอาไว้ด้วยทุกหลังนะครับ มี built-in หมดทุกหลังนะครับ เพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันอย่างเช่น อ่ะ เตาแก๊สอย่างเงี้ยหลังอื่นๆไม่ได้มีนะครับ จะมีแค่หลังนี้หลังเดียว ประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันบ้าง ฝั่งนู้นก็จะมีอีกสองห้องนอนนะครับ ทั้งหมดมันจะมีสามห้องนอนอ่ะท่านผู้ชม สามห้องนอน สามห้องน้ำ อ่า แล้วก็มาดูห้องนอนนี้ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนเล็ก ขวามือนี่ นี่ครับ เป็นห้องนอนเล็กขนาด สิบเก้า ตารางเมตร ก็พอดีพอดีครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก แล้วก็มี built-in เหมือนกัน แต่ built-in เนี่ยมีทุกหลังนะท่านผู้ชม ย้ำก่อนว่ามีทุกหลัง อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ไม่ใช่เป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนเล็กนะ มันจะเป็นห้องน้ำรวม อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่และ เป็นห้องนอน master และ จะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งห้องห้องนอนเนี้ยก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วย แยกโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีโซนนี่ โซนอาบน้ำนี่ อ๋อ ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปอย่างหนึ่งว่าบ้านทุกหลังนะครับ สิ่งก่อสร้างทุกอย่างออกแบบโดยวิศวกรโครงสร้างของนอร์เวย์นะครับ อ่า และทีนี้เรามาดูห้องนอนนะครับ อันนี้เป็นห้องนอน master นะ ก็จริงๆก็ ก็แค่กว้างกว่าเท่านั้นเองครับ แต่ว่าก็ ก็ไม่ได้มีจัดฟังก์ชันอะไรเป็นพิเศษนะครับ โอเคครับ ก็นี่ผมจะพาเดินดูรอบบ้านนิดนึงนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ยังไงผมก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้นะ ที่เบอร์โทรแล้วก็ ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะให้ผมไปรีวิวบ้านรีวิวที่ดินให้ก็ติดต่อผมมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะ สวัสดีครับ